ชาวบ้านร่วมให้กำลังใจปลัดอบต.แดงใหญ่ขอนแก่นหลังถูกร้องเรียนให้ย้ายออกจากปลัดอบต.แดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นชี้แจงชาวบ้านต่อกรณีเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ได้มีผู้นำชาวบ้านบางกลุ่มและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางมาร้องเรียนขับไล่ให้ออกนอกพื้นที่ด้วยข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมย้ำต้องอดทนเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเชื่อว่าความมุ่งมั่นตั้งใจคนซื่อสัตย์สุจริตสิ่งหนึ่งที่จะคุ้มครองป้องกันในการทำงานขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยต่อภยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายทัพปนันท์ มังคตา ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนม่วง อายุ 65 ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านหนองหลุบ ตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยชาวบ้านในตำบลแดงใหญ่ กลุ่มต่างๆ เช่น กลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุตำบลแดงใหญ่ กลุ่มสตรีตำบลแดงใหญ่ กลุ่มสานตะกร้าพลาสติก กลุ่มกองทุนขยะรีไซเคิล กลุ่มสงเคราะห์ชีวิต กลุ่มเต้นแอโรบิก กลุ่มแปรรูปสมุนไพรกว่า 50 คน โดยได้เดินทางมามอบดอกไม้ เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่นายธเนศเทพแดง ปลัดอบต.แดงใหญ่ ต่อกรณีเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 ได้มีผู้นำชาวบ้านบางกลุ่ม และชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาร้องเรียนขับไล่ตัวปลัดธเนศให้ออกนอกพื้นที่ด้วยข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรม ทางด้านนายทัพปนันท์ มังคตา ข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนม่วงได้กล่าวถึงรายละเอียดของการมาให้กำลังใจในครั้งนี้ว่า
อ๋อสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ มีชาวบ้าน ส่วนหนึ่งอาจจะถูก หลอกลวงหรือมาอะไรไม่ทราบแต่มาไล่แล้วมาร้องเรียนท่านปลัดด้วยข้อกล่าวหาหลายเรื่องที่ไม่เป็นธรรม วันนี้คนที่เคยทำงานร่วมกับท่านปลัดธเนศเทพแดงนะครับเป็นกลุ่มต่างๆเช่นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มสานตะกร้า กลุ่มสมุนไพร กลุ่มเต้นแอโรบิก กลุ่มจักสาน นะครับซึ่งเคยทำงานร่วมกับท่านปลัดนี่เห็นว่าท่านปลัดนี่ ถูกใส่ร้ายรังแกท่านปลัดเป็นคนดีนะครับ เราก็อยากจะมาให้กำลังใจท่านซึ่งข้อกล่าวหาต่างๆมันไม่เป็นความจริงยกตัวอย่างเช่นท่านปลัด บริหารงบประมาณไม่โปร่งใส ไม่เป็นธรรม การบริหารงบประมาณเนี่ยมันไม่ใช่ ท่านปลัดทำ งบประมาณมันจะต้องผ่านสภา มันไม่เป็นธรรมหรือเป็นธรรมเนี่ยมันอยู่ที่สภาเป็นคนอนุมัติยกมือให้ว่าหมู่บ้านไหนได้ทำอะไร สภาเป็นคนจัดสรรให้ เพราะไม่มันจะเป็นธรรมหรือบ้านไหนได้มากได้น้อย มันก็อยู่ที่สภา แล้วก็สภาก็เอาแผนนั้นมาให้ นายก นายกก็มาพิจารณาทำเป็นปีๆปีนี้ทำอะไรนายกก็จะสั่งปลัดให้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามแผนที่สภา อนุมัติมา ถ้า สภามอบให้ นายกมอบให้ปลัดก็ทำตามที่มอบหมาย เพราะมันจะเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมเนี่ยปลัดท่านคงไม่มีส่วนที่จะไปผลักดันงบประมาณออก เพราะว่าถ้าท่านเอาออกสภาก็จะต้องท้วงติงท่านอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องข้อนี้นี่น่าจะไม่มีปัญหาว่า เป็นการใส่ร้ายท่านแน่นอน อีกเรื่องสอง เขาใส่ร้ายว่าถ้าปลัดอยู่ต่อ ตำบลแดงใหญ่นี่จะไม่พัฒนา ในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ตำบลแดงใหญ่นี่ ผมเห็นตำบลแดงใหญ่เนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างมากมาย ความเจริญต่างๆ ชุมชนขยายตัว มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมากมายตำบลแดงใหญ่ นักธุรกิจอสังหานี่ลงมาลงทุนหมู่บ้านขึ้น เหมือนดอกเห็ดใครก็อยากมาอยู่นะครับ ในส่วนถนนหนทาง ก็พัฒนาอย่างดี มีการเชื่อมต่อ ถนนหนทางแต่ละหมู่บ้าน ไปมาหาสู่กันได้สะดวก ท่าน มีแนวคิดนโยบายหลายอย่างนะครับ หลายธนาคาร5ธนาคารท่านปลัดธเนศเคยเสนอเข้า แล้วก็ เป็นโครงการที่ดีมาก ธนาคาร ขยะรีไซเคิล ธนาคารน้ำใต้ดิน ธนาคารอาหาร ธนาคารต้นไม้ ธนาคารสุขภาพ5ธนาคาร เป็นไปเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลแดงใหญ่ทั้งนั้น แล้วก็ผลงานที่เห็นชัดๆอบต.แดงใหญ่หลังนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปลัดธเนศ มีส่วนนำมาสร้าง นะครับ มีส่วนในการขอสถานที่ ราชพัสดุ สร้างอบต.หลังใหม่ ย้ายมาจาก บ้านแดงใหญ่นะครับ ซึ่งที่คับแคบ ไปจอดรถจอดอะไรนี่ชาวบ้านก็รำคาญบน เพราะนั้นท่านก็ย้ายมาอยู่นี่ก็ได้อบต.ใหญ่ เพราะนั้นจะบอกว่าท่านปลัดธเนศอยู่แล้วอบต.แดงใหญ่ไม่พัฒนานี่เป็นการใส่ร้ายป้ายสี เป็นการให้ร้ายท่าน ให้เสียชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ เพราะนั้น พวกเราเห็นผลงานท่านเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน ก็เลยจะมาให้กำลังใจ โดยเฉพาะผมเป็นข้าราชการเก่า ผมเห็นนักการเมืองมารังแกข้าราชการ ผมก็รู้สึก คับแค้นนะ เราเป็นข้าราชการอย่ามารังแกกัน อย่ามารังแกข้าราชการนะครับ ข้าราชการเขา มีครอบมีครัวถ้าเขาพาเขาทำผิดวินัย ใครจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาล่ะเขาก็ต้องทำตามกรอบระเบียบนะครับ เพราะนั้น ก็อย่ามารังแกเขาเลย เขาพร้อมที่จะตอบสนอง ความเดือดร้อนของประชาชนอยู่แล้ว มีกลุ่มไหนบ้างที่ ทางปลัดธเนศไม่เคยไปดูแลไม่มีหรอกครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ถามภาพรวมได้นะครับผมขอยืนยันทุกคนที่มาด้วยใจรัก นะครับ ทุกคนเห็นว่าท่านถูกรังแกจริงก็มา
ค่ะ
ให้กำลังใจในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับก็ในส่วนของผมเป็นข้าราชการประจำนะครับ ที่จะต้องทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว จริงๆแล้วถ้า ตัวแทนของประชาชนก็คือนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ ได้เข้ามาแล้วก็กำหนดนโยบายในการทำงานที่ชัดเจนแล้วก็แจ้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ในส่วนผมนี้ ไม่สนองไม่ได้ ผมสนองทุกอย่างนะครับตั้งแต่การทำงานของปลัดอบต.แดงใหญ่ 13 ปี 6 เดือนที่นี่ นะครับก็ช่วยพัฒนาพื้นที่ อบต.แดงใหญ่ด้วยดีตลอดมานะครับ แล้วก็ดูแลพี่น้องบริการประชาชนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่ดีตลอดมานะครับ จน มีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองนะครับแล้วก็เข้ามาก็รู้สึกว่านะครับ ตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่เข้ามา เหมือนจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันแล้วก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาต่อไปครับ
ท่านเห็นว่าอะไรคะที่เป็นในสิ่งที่เขาออกมาเรียกร้องต่อต้านในครั้งนี้ค่ะท่าน ในความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ
ก็คือ สิ่งที่เขาเรียกร้องนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าที่ฟังจับประเด็นได้ก็คือขัดขวางการทำงานนะครับ ของ ผู้บริหารนะครับจริงๆแล้วนะครับในส่วน ที่เข้ามาทำงานนะครับที่ท่านนายกเข้ามาทำงานผมก็สนองตอบ นะครับในการทำงานตลอดนะครับ ไม่เคยขัดขวางไม่เคยประวิงนะครับเพราะฉะนั้น เห็นได้จาก ทาง ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องที่นำเสนองานต่างๆนี้ไม่มีงานค้างนะครับซึ่งก็ ไม่มีการทักท้วงซึ่งท่านนายกก็ไม่มีการทักท้วงผมนะแต่ผมก็ไม่ทราบว่าสิ่งที่ออกมาเมื่อวานนี้ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ
ค่ะแล้วเห็นแบบนี้ท้อไหมคะในการทำงาน
อะไรนะ
เห็นแบบนี้แล้วท้อไหมคะในการทำงาน
ก็ ส่วนผมนี่อยู่กับการเมืองท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะพบเจอแบบนี้ บ้างในบางสถานการณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เราอดทน นะครับเพื่อทำงานให้กับ พี่น้องประชาชน นะครับผมก็เชื่อว่าความมุ่งมั่นตั้งใจความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานของผมนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยป้องกันคุ้มครอง ในการทำงานในตำแหน่งปลัดอบต.ครับ
โอเคค่ะ